ครับ วันนี้ผมจะมาดูวิธีปิดเครื่อง Samsung นะครับผม ในกรณีถ้าเราต้องการจะปิดเครื่องแล้วเราจำรหัสไม่ได้นะครับผม ก็จะมาดูนะครับว่าในกรณีที่เราจำรหัสไม่ได้ เราจะปิดเครื่องยังไงนะฮะ อันดับแรกนะครับ วิธีที่หนึ่งคือปิดเครื่องธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้มันจะเด้งกลับมานะครับ วิธีที่สองนะครับ กดปุ่มเพื่อทำเหมือน hard reset นะครับ ให้มันดับนะฮะ กดดูนะฮะ ไม่ดับนะครับผม แต่ผมมีวิธีใหม่นะครับผม อีกวิธีหนึ่งให้เรานะครับ ตั้งค่าซิมนะครับ ให้มันล็อกนะฮะ ในอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม จากนั้นนะฮะ ถ้ามันล็อกแล้วนะฮะ ให้เราเอาซิมใส่เข้าไปได้เลยครับผม ให้มันล็อกนะฮะ ใส่ซิมปุ๊บมันก็จะล็อกทันทีนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นล็อกซิมการ์ดล็อกนะครับผม ใส่พุก อ่า เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เรากดปิดเครื่องธรรมดาได้เลยนะฮะ กดสวิตช์ปิดเครื่องนะฮะ ธรรมดาได้เลย เห็นไหมฮะ จากนั้นเราก็กดปิดนะฮะ ธรรมดาได้เลยนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะฮะ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับทีนี้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ